สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดู คอมเก่าคอมเก่าตู้เย็นครับ เก่าตู้เย็น ผมได้มาจากตู้เย็นเก่า มันก็มีท่อ สามท่อออกอันนี้ท่อลม นี่ท่อลมออก ตัวนี้มันท่อ นี่ ท่อน้ำมันนะ ก็มีสายไฟออกมาสองเส้นต่อ ต่อเสียบปลั๊กไฟให้ลมออกตรงนี้ อันนี้ผมก็ สายนี้ผมก็ซื้อมาจาก Lazada แล้วก็ ตัวนี้ผมเอามาจากมอไซค์เก่าแล้ว ลวดมัดเอา ว่ามันคนละเส้น ผมเลย เอาลวดพันเอาแบบง่ายๆแล้วตัวนี้เป็นเกียรวัด ก็เอามาจาก Lazada ที่ซื้อมามันพังมอเตอร์มันพัง มอเตอร์มันเล็ก นี่ผมเลยเอา เอานี้ ตัดออกเอาแต่ตัวนี้มา แล้วก็มัดลวดมันมีตัวนี้สูบลมอยู่แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ผมก็จะ ลองเสียบ เสียบปลั๊กให้ดูว่ามันทำงานยังไง เสียบปลั๊กเลย นะครับ ลมก็จะออกมาตรงนี้ อันนี้เป็น เกวัดมันไม่ได้มาตรฐานหรอก แต่ผมจะลองสูบ สูบลมจักรยานให้ดู ว่ามันเป็นยังไง นะครับเสียบแล้ว โอ้มันก็ เกียดก็ ขึ้นนะครับผม โอ้แข็งปีกเลยแป๊บเดียว เอาล้อหลังบ้าง ล้อหลังเป็นแบนนะเนี่ย ดูว่าเป็นแบน เป็นไง ดูเกียร์มันขึ้นว่า ขึ้นครับ ตัวยี่สิบว่า โอ้ โหแป๊บเดียว แรงมากเลยครับผม นี่ คอมประมาณ ร้อยวัตต์ ลองมอไซค์วัตต์มอไซค์มันแข็งเดี๋ยวผมจะปล่อยลมออก ปล่อยลมออกก่อน ดูครับปล่อยลมออกให้หมดเลย อ่อนละทีนี้ผมจะสูบเข้าไป มันจะเข้าหรือเปล่า ดูครับสังเกตดูเข็มมัน เริ่มเข้าแล้ว ถ้าใครมี คอมเก่าก็จะทิ้งครับผม มาทำแบบนี้ก็ได้แบบง่ายๆครับ ผมก็ลวดมาเลยตัวนี้ ก็ปานออก ของมอไซค์ครับผม อย่างพวกปั๊มมอไซค์เอามา โอ้โห แน่นปึ๊กเลยครับผม ผมพามาดูแค่นี้ครับผม สูบลมใหญ่ก็ได้สูบลมรถใหญ่ก็ได้ครับ